สวัสดีกับบรรยากาศช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ย เช้านี้ก็ นึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวเป่าไฟพี่น้องจุไฟพี่น้อง เอาบรรยากาศเช้าๆให้พี่น้องเบิ่งก่อนหมู่เช้าละหกโมงกว่าละ ใช้ฟืนพี่น้องเอ้ย ข้าวเย็นปกหน้าพี่น้อง เขาเก่าอ่อนเขามาอยู่เต๋อพี่น้องเขาเขาเย็นมาอุ่นนำ ปกสกันพี่น้องเลย บรรยากาศเช้านี้ก็ครึ้มพี่น้องเลย ครึ้มพายุเข้าพี่น้องเลยที่ห้าบ่มัน พอระวังพายุพี่น้องเลย ภาคอีสาน อีสานเฮาภาคอีสานเหนือภาคอีสานล่างพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เคยน้ำท่วมหรอกว่าพี่น้อง อยู่บ้านนี่ก็ได้ บ่เคยน้ำท่วมเลยพี่น้อง เพราะว่าเขาบ่มีแหล่งน้ำเยอะนะพี่น้อง เต็มที่ก็ท่วมล้นห้วยแค่นั้นพี่น้อง ล้นห้วยล้นขึ้นมาซื่อๆก็ล้นเอื้อขึ้นมาคราวเดียวก็ บ่พอข้าวก็ หายแวบไปกับตา ลงไป หมดละไปน้ำซีน้ำมูลมาแล้วพี่น้อง ไหลลงไป บรรยากาศเช้าๆเฮาก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง แดดบ่มีพี่น้อง แดดบ่ออก อ่อนๆพี่น้องบรรยากาศอ่อนๆพี่น้อง สดชื่นสดชื่น เช้านี้ก็รู้ลุกแต่เช้าพี่น้องเลย ไปอัดน้ำหัวพี่น้องเลยเมื่อวานบ่เห็นหูมัน ตอนเช้าน้ำรถเลยไปอัดพี่น้องเลย อัดเรียบร้อยแล้ว ใส่ดินอยู่สองคุพี่น้องเลย ใส่ดินเหนียว อัดใส่ดินเหนียวอัดสองคุพี่น้องเลย บรรยากาศหน้าเฮาก็ได้ บรรยากาศ นกเขา นกเขามาคู่มือพี่น้องเลย มาหากินอาหาร บางเทื่อก็มาเป็นคูพี่น้อง นี่พี่น้อง บรรยากาศ เบิ่งบักทั่วไป ทั่วสิแก่แก่บ่ล่ะ เครือแก่บ่ล่ะ เครือแก่บ่ล่ะก็สิพอ อืมตำได้แล้ว ตำได้แล้ว ตำได้แล้วตำได้แล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ก็เสียบแล้ว บรรยากาศ บรรยากาศเถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย ปรุงเข้ากันพี่น้องบ้าน ใส่เข้าก่อน ไฟลุกเต็มทีแล้ว เดี๋ยวจะมาเบิ่งอีกทีหนึ่งมองว่ามีเมนูหยัง นี่พี่น้องเครื่องปรุง เมนู เช้านี้ต้มข่าไก่พี่น้อง ต้มยำข่าไก่พี่น้องใบกะเพราพี่น้อง ใบมะขามอ่อนพี่น้อง หอมแดงข่า แล้วก็เนื้อไก่เห็ดพี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง ยุ่นถุง บรรยากาศพี่น้อง หม้อเขาก็เดือดดีละ โอ้ย ข้างฟืนกันพี่น้องโอ้ย ปาดพี่น้อง เดือดดีแต่น่าเลยพี่น้อง มา คัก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  บรรยากาศ ใส่ลงไป ใส่ลงไปใส่ลงไป ต้มข่าไก่ หอม ใส่เห็ดฟางลงไป พี่น้อง ต้มยำ ข่าไก่ เป็นเมนูบ้านๆพี่น้อง สูตรอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง น้ำซุปก็ได้ สีม่วง หอมใบกะเพรา ขามอ่อนพี่น้องเลย คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามากดติดตามกด แชร์กดเบิ้งนำกันพี่น้อง กำลังใจ คอมเมนต์ คลิปนี้ก็สุกแล้วพี่น้องเลยเดือด คักพี่น้องเลยต้มยำ ไก่ ต้มยำข่าไก่นะพี่น้องเลยง่ายๆพี่น้อง ใส่ข่าใส่ สมุนไพรพี่น้อง ขอบคุณหลายครับ